สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมธรรมชาตินะคะ มาชมไผ่สวยๆค่ะ มาฟังประโยชน์ดีๆของดินขุยไผ่นะคะ ดินขุยไผ่นะคะ จะมีลักษณะร่วนซุยค่ะ มีอินทรีย์วัตถุสูงนะคะ อินทรีย์วัตถุนะคะ ทำให้ดินมีธาตุอาหารสูงค่ะ ทำให้ดินร่วนนะคะ อินทรีย์วัตถุนะคะ เกิดจากการย่อยสลายนะคะ ของใบไผ่ที่ร่วงแล้วก็ทับถมกันเป็นเวลานานนะคะ เกิดจากซากพืชซากสัตว์นะคะ ดินขุยไผ่นะคะ จะมีเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเชื้อราไตโคเดอร์มาค่ะ เป็นเชื้อราที่มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ช่วยยับยั้งป้องกันนะคะ การเกิดเชื้อรานะคะ ที่เป็นสาเหตุของโรคเน่าโคนเน่านะคะ ใบไผ่นะคะ จะมีสารซิลิก้าค่ะ ช่วยให้ดินเป็นด่างนะคะ ซิลิก้านะคะ จะมีคุณสมบัตินะคะ สามารถลดความเข้มข้นของโลหะหนักบนดินได้ค่ะ ช่วยให้พืชนะคะ ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นค่ะ ซิลิก้านะคะ จะช่วยเพิ่มความต้านทานต่อความแห้งแล้งของพืชค่ะ พืชจะแข็งแรงนะคะ ซิลิก้าช่วยเพิ่มการสังเคราะห์แสงค่ะ และปริมาณคลอโรฟิลล์ค่ะ ทำให้เพิ่มผลผลิตและให้ผลผลิตมีคุณภาพที่ดีนะคะ การผสมดินขุยไผ่นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของดินร่วนค่ะ ดินขุยไผ่นะคะ แล้วก็มูลสัตว์ค่ะ ผสมนะคะ อัตราส่วนเท่าๆกันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ พืชและผักของเรานะคะ ก็จะสวยแล้วก็แข็งแรงค่ะ ดินขุยไผ่นะคะ เหมาะสำหรับการปลูกพืชนะคะ ทุกชนิดนะคะ ใช้ตะแกรงนะคะ ร่อนนะคะ ให้ละเอียดค่ะ สามารถเพาะต้นกล้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ